สวัสดีครับน้องล
ครับผมสวัสดีครับพี่แจ็คครับเมื่อตอนนั้นผมอายุประมาณสิบขวบผมคือคนเดียวในบ้านที่เจอ
ี
นอนอยู่แล้วมีคนเดินรอบตัวผมอะแล้วก็ชอบมากระซิบว่าไอ้อันนี้ผมได้ยินชัดมากูรู้นะว่ามึงรู้
อืม
กูรู้นะว่ามึงเห็น กูรู้นะว่ามึงได้ยินประมาณเนี้ยคุยพูดแล้วขนลุก
อย่างนี้คือเรื่องเรื่องที่ลีเล่าอ่ะคือถ้าไม่ใช่ผีสัมภเวสีที่มาจากข้างนอกคืออะไรวะ
ไฟไฟของไฟของใครดับไฟดับอ่ะ
อืม มันมีไฟดับป่ะใช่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 มันมีไฟดับอันนึง
กว่าที่พี่แจ็คจะผ่านมาจนถึงวันนี้ได้ผ่านอะไรมาบ้าง
คือถ้าวันนี้พี่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ลีไม่รู้เหมือนกันว่าทุกวันนี้จะมีแจ็ค เดอะโกสเรดิโอ หรือเปล่า
สวัสดีครับกินลีอยู่ลี อี พี นี้นะครับผมบอกเลยว่าพิเศษมากสำหรับผมนะเพราะว่าผมอยู่ที่ร้านประจำของผมจริงๆฮะ The Ghost House อาร์ ซี เอ ครับผมนี่แล้วตอนนี้ผมอยู่กับพี่แจ็คนะครับพี่แจ็ควัชรพลครับพี่แจ็ค The Ghost สวัสดีครับ
สวัสดีอันนี้รายการคงจริงไหมเนี่ยกินลีอยู่ลี
สวัสดี แค่อยากให้ดูเป็นรายการผมอ่า
อ๋อ เป็นร้านประจำเขาจริงๆนะ
ผมสามารถเปิดให้พี่แจ็คดูได้ว่าผมได้แก้วฟรีจากที่นี่ประมาณแปดแก้วแล้ว
แล้วก็เก็บไว้อย่างนี้เหรอ
เก็บไว้ใช้ไปประมาณสาม
เขาชอบมาครับกินกาแฟ
เข้ามาผมยอมรับเลยว่าตอนแรกที่มาเนี่ย
ครับ
ผมว่าคอนเซปต์ได้
อืม
อะทุกอย่างมันดูเป็นงานศิลป์แล้วผมเป็นคนชอบงานศิลปะอยู่แล้วด้วยตอนแรกไม่รู้ว่ามีร้านอยู่ตรงนี้แต่ผมมาฟัง The Ghost Radio ตลอด
อ่า
คือเป็นเพื่อนที่อยู่คู่กับผมมาตลอดในการขับรถเวลาขับไปไหนก็แล้วแต่ก็จะฟังเป็น playlist ยาวๆใช่ครับฟังมาตลอดแล้วจนเห็นโฆษณาฟังไลฟ์จนวันนึงเนี่ยอะไรไม่รู้รู้สึกว่าเอ้ยเขามีไลฟ์เสาร์อาทิตย์นี่
ฟังผีอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม อืม
ฟัง
อืม
แล้วโฆษณาว่าแบบ The Ghost
อยู่ในอาร์ซีเอ
The Ghost อยู่ตรงนี้ใช่
อืม
ก็เลยเฮ้ยอยู่ตรงไหนเราต้องมาพอมาแล้วก็เดินเข้ามาในร้านแล้วชอบแล้วไม่ใช่ชอบแค่นั้นผมชอบกาแฟแล้วก็ชอบขนมของร้านพี่ด้วย
แหมรายการนี้นะนอกจากเป็นรายการของคงจริงนี่เขาเป็นรายการอวยๆเลยนะ
<laughs> อันนี้พูดจริงนะอันนี้อ่ะเอาไว้ออนก็ได้ผมไม่ได้
อ่า
ในในส่วนนี้ผมไม่ได้เลย
อืมเขาชอบเขาชอบเขาชอบ
ใช่ผมมาบ่อยแล้วคือตอนแรกผมรู้จักพี่เนี่ยผมมาผมไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เจอพี่นะ
ครับ
คือผมก็มาแล้วก็นั่งกินกาแฟของผมไปแล้วสักพักนึงพอเจอพี่ตอนแรกไม่ได้อ่านหนังสือหรอกแต่พอเจอพี่ผมก็ก้มนั่งอ่านหนังสืออย่างเงี้ย
อืม ผมเจอเขาครั้งแรกนะอันนี้ขออนุญาตเมาส์หน่อย
อ่ะ
น้องๆเนี่ยเขาบอกว่าพี่ดาราคนนี้เขามานั่งบ่อยมากเลยแล้วเขาเขาเขาเหมือนเขาจะมาเจอพี่นะแต่ผมก็ใครวะดาราคนไหนวะเราก็ไปไปดูแล้วเขาปิดหน้าปิดตาไง จนกระทั่งวันหนึ่งเจอเขาเขาบอกว่าเขาเขาเขิน
ใช่ผมเขิน
เขินอะไรคุณลี
คือผมเนี่ยในโลกเนี้ยผมเขินนับคนได้เลยแต่ผมเขินพี่แจ็ค ผมเขินจริงๆ คือตอนแรกมันเขินด้วยแบบคือผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบวิธีการพูดของพี่แล้วเวลาเวลาพี่ทำงานหรือเวลาพี่พูดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีทัศนคติทางด้านบวกมาเยอะมากไม่มีการดุด่าหรืออะไรแต่เป็นการให้คำแนะนำที่มันน่ารัก
อืม อืม อืม
แล้วพอผมเจอพี่เข้ามาในร้านเนี่ยผมเห็นพี่ take care ลูกค้าที่มาในร้านกับแฟนรายการพี่ที่เขาแวะมาหาพี่รวมถึงวิธีการที่พี่ดูแลลูกน้องของพี่เอาจริงๆผมรู้สึกเลื่อมใสในส่วนนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนครอบครัว
อืม ใช่ใช่ใช่เรามองเขาเป็นครอบครัว
ผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมคนคนนี้เขาถึงเป็นคนที่น่ารักกับทุกคนได้ขนาดนี้
อื
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมเขิน
ม เนี่ยเอาอวยอ่ะก็อวยอ่ะ
อวยอวยอ่ะไม่มีอะไรแล้วรายการวันนี้จบเท่านี้ฮะแล้วมาอวยกันเท่านี้อันนึงที่ผมอยากรู้มากเลยผมว่าน่าจะถามแทนใจเหล่า
เราก็จะบิน ครับ
The Ghoster ได้เยอะมากพี่เป็นคนยังไงจริงๆพี่เป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนคิดบวกเป็นคนที่มีทัศนคติดียังไง
ครับ ถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ยเป็นอย่างที่ลีพูดเป็นคนที่อารมณ์ดีเป็นคนที่คิดบวกสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนจะเป็นอีกคนนึงเป็นคนหัวร้อน
ครับ ฮะ คือใจร้อน หัวร้อน
หัวร้อนใจร้อนทำอะไรก็ใจร้อนโวยวายเสียงดังด้วยความที่
มีตัวมีตัวอย่างไหม
วัยรุ่น
<laughs> มีตัวอย่างไหม
อย่าให้เป็นถึงขั้นนั้นเลยมันก็จะออกอาการทางสีหน้าเวลาเราแบบน้ำเสียงตอนที่เราจัดรายการสมัยก่อนน้ำเสียงมันออก
<laughs> ครับ อ่า
ออกเหมือนแบบหงุดหงิดอะเวลาคนโทรมาเล่าแล้วเล่าไม่ดีเรารู้สึกหงุดหงิดโดยที่น้ำเสียงมันออกอากาศไปโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่จะมีแฟนรายการที่เขาฟังอยู่เขาจับน้ำเสียงเราสมัยก่อนไม่เห็นหน้า
หงุดหงิด อืม อ๋อสมัยก่อนไม่เห็นหน้า
ฟังแค่เสียงจากวิทยุ
อืม
แล้วน้ำเสียงมันออกเสียงแบบอืมครับอืมอ่ะโอเคครับผมขอบคุณนะครับ
อ๋อตัดตัดงี้เลย
อย่างนั้นเลยเป็นอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนี้พอเราโตขึ้นอายุอานามมากขึ้นนะครับบางสิ่งบางอย่างมันสอนว่ามันควรโตได้แล้วอ่ะมันควร
อ๋อ อืม
เบาๆลงมันควรที่จะต้องไม่ต้องไปหัวร้อนใส่ใครไม่รู้สิผมว่าทุกคนมั้งหรือผมอาจจะเป็นเหมารวมผมคนเดียวก็ได้ว่าเออตอนวัยรุ่นเราคงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยเบาลงตอนนี้กลายเป็นคนอารมณ์ดี
อืม แต่ว่าภรรยาพี่แจ็คเนี่ยบอกว่าพี่แจ็คดุนะ
จะมีความดุสำหรับในสิ่งที่มันจะต้องดุ
อย่างเช่น
อย่างเช่นอะไรที่มันไม่ใช่แล้วบอกไม่ฟังอ่ะแล้วเขาดื้ออ่ะเราก็ต้องดุมันเป็นเรื่องธรรมดาไง
<laughs> อ๋อ
เออมันบางทีน้องๆบางคนก็เหมือนเด็ก
อ่า
เราจะดุตอนที่เราทำงานเราดุมากดุในตอนที่สมมุติว่าเราออกอากาศอยู่แล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วทีมงานแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เราจะเฮ้ยทำไมไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ดุแล้วจบ
ยังไงอ่ะ อ่า เป็นการดุแล้วกึ่งการสอน
จบ ใช่ใช่ใช่เขาจะเก่งขึ้นเขาจะเก่งเขาจะรู้จักวิธีการแก้ปัญหาโดยที่เขาไม่ต้องมานั่งมองหน้าเพื่อนๆว่าเฮ้ยจะต้องทำยังไงวะเขาจะต้องรู้ว่ารายการเราเป็นรายการสด
อ๋อ อืมอืม
ถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหาอุบัติเหตุเนี่ยต้องแก้ปัญหาให้ได้ต้องไว
อืม
มันสำคัญมากเพราะมันคือทั้งหมดของ The Ghost Radio รายการสด
ผมยอมรับว่าผมฟังยันจบบ่อยมากใช่
จนจบรายการ ไม่ทำงานทำการตื่นมาเช้ามาไม่ทำงาน
แต่ถ้าวันไหนที่ทำทำงานเนี่ยอาก็ผมก็ตื่นมา
อ๋อ
พร้อมกับพี่กำลังปิดรายการ
ตีห้า
ใช่
ตีห้าหกโมงอ่ะยังไม่ปิดรายการเลย
ใช่ ใช่ก็จะตื่นมาช่วงนั้นก็อ้าวยังไม่จบเหรอ
ผมว่ามันน่าจะเป็นรายการผีที่ stream นานที่สุดในโลกแล้วตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
สามทุ่มสี่ห้าจนถึงตีห้าหกโมงไม่มีมนุษย์คนไหนเขาทำกัน
เรียกได้ว่ามันคือ culture หนึ่งของคนไทยได้เลยไหมครับในการเล่าเรื่องผีและฟังเรื่องผี
มันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่คนไทยนะเชื่อว่าถ้าประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผีวิญญาณผมว่าถ้ามันมีรายการแนวนี้ขึ้นมาก็มีคนฟัง
ตอนนี้ The Ghost Radio นี่มีอายุกี่ปีแล้วฮะ
ครั้งแรกที่ออกอากาศคือสิบตุลาห้าแปดปีนี้ก็แปดปีละ
แปดปีมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะไหมครับ
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเหรอไอ้นักจัดรายการในคนเดิมคงคงเปลี่ยนไม่ได้คงเปลี่ยนไม่ได้อ่าแต่เรื่องเรื่องเรื่องการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าเรื่องคุณภาพจากครั้งแรกที่เราออกอากาศเสียงแบบจีจีแตกแตกภาพไม่ชัดใช้กล้องแบบเป็นกล้องเว็บแคม
คนเดิมอยู่ยาวแหละ <laughs> อืม
ออกอากาศเราก็พัฒนาขึ้นพัฒนาคุณภาพในการออกอากาศเป็น โฟร์ เค
อ่าทุกวันนี้เป็น โฟร์ เค
คือจริงๆแล้วตั้งเป็น โฟร์ เค แหละแล้วว่าเราลดลงมาเหลือเป็น Full เอช ดี ก็พอแต่ก็ยังมีคนบอกว่า Full เอช ดี มันไม่พออะไรวะเนี่ย
อันนี้จะเป็น The Ghost Toast ไซส์ใหญ่นะคะ
ครับ
อ๋อนี่เขาก็เสิร์ฟกันอย่างนี้เลยก็ไม่มีนับนงนับพงนับคิวอะไรเข้ามาก็เข้ามาอย่างนี้เลย
เสิร์ฟ ไม่มีเลยชิวๆฮะ
นั่นแหละก็กลายเป็นว่าคุณภาพที่ที่มันแตกต่างออกไปแล้วก็คนเล่าคนเล่าเรื่องคืออีกหนึ่งหัวใจสำคัญ
อืม
ที่เขาก็มีการพัฒนาในการเล่าเรื่องให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นลี
เช่น
เรื่องที่มันเป็นจักรวาลสมัยก่อนเรื่องผีเรื่องเดียวจบไปนู่นเจอผีจบแต่สมัยนี้ไปนู่นเจอผีแต่ไม่จบมันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องเพราะอะไรทำไมถึงเจอ
อืม
มันก็จะกลายเป็นจักรวาลเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ฮะ
อืม
ก็บางบางเรื่องก็มีเล่าหลายแบบอุ้ยเยอะจัง
อืมหิวอ่ะหิวอ่ะ
อยู่เลยเอ๊ะไม่เรา
นี่อะไรนี่อะไรฮะ
อ๋อ ตัวนี้จะชื่อเมนูชื่อ Evil Eye นะคะ
อีวิวอ่ะ
Evil Eye
ใช่เราจะใช้ Timberling ค่ะที่อยู่ด้านล่าง เป็นกระแสเลยตอนนี้เลย ก็คือแบบแป้งมันจะคล้ายๆครัวซองนะคะ
อืม
แต่ว่าทำเป็น
อ๋อ
roll
ครับ
นะคะ เสิร์ฟด้วยไอติมด้านบนหนึ่งลูกค่ะ ตกแต่งคล้ายๆลูกตา
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นบราวนี่ อาร์ ไอ พี นะคะ เป็น signature ของทางร้านเลย
อืม
อันนี้คืออันที่ปรับสูตรมาล่าสุดไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่นี่ปรับสูตรแล้ว
ผมได้เกียรติในการชิมวันนั้น
เป็นไงบ้าง
ผมว่าดีดีถึงดีมากที่สุด
และที่สำคัญคือเราไม่เน้นหวานมาก
อ่ะผมชอบตรงนี้
อ่าที่สำคัญคือขนมในร้านเราเราทำเอง
แล้วทุกคนที่ที่ทำตรงนี้คือต้องไป train ก่อน
เป็นบาริสต้าทุกคนต้องผ่านการฝึกการ train มาแล้วคือต้องจบหลักสูตรมาแล้วถึงจะมาชงได้ใช่ครับ
ต้องจบหลักสูตร สุดยอดนะฮะร้านนี้
เอาจริงผมไปชงเองไม่ได้เขาไม่ให้ชง
เขาไม่ให้ชง
ต้องไปจบหลักสูตรก่อนถึงจะให้ไปชงได้
อ่ะพี่แจ็คต้องไป train ก่อน
ใช่เพราะมันเสีย
กว่าที่พี่แจ็คจะผ่านมาจนถึงวันนี้ได้ผ่านอะไรมาบ้าง
ผ่านความหล่อของตัวเองมาก่อนครับ
โหมันผ่านยากนะเรื่องนี้ <laughs> มันผ่านยากนะ
คือถ้าเป็นเรื่องของอาช่องอาชีพผมว่าทุกคนถ้าเคยดูก็รู้กันอยู่แล้วแหละแต่ว่าผ่านเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
ยังไงครับความรู้สึก
ความรู้สึกที่มันมี บางช่วงที่เราก็รู้สึกเราท้อเรารู้สึกมีหัวโขนตัวเองโชคดีคือเราผ่านมาได้แล้วเราเรารู้จักคำว่าอีโก้หรือว่าหัวโขนเนี่ยเป็นยังไงเราหยุดยั้งมันได้ยังไงเราข้ามผ่านมันไปได้ยังไงคือถ้าวันนี้พี่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ลีไม่รู้เหมือนกันว่าทุกวันนี้จะมี
อืม
แจ็ค เดอะโกส เรดิโอ หรือเปล่า
แล้วถ้างั้นผมอยากรู้ว่าอะในช่วงนั้นที่พี่รู้สึกว่าพี่มีอีโก้พี่ท้อพี่เสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่พี่ผ่านช่วงนั้นมาได้ยังไงครับผม
พี่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ชีวิตคนเรามันต้องเดินไปข้างหน้าคือถ้าเรารู้สึกว่าเราจะผ่านช่วงนั้นมาได้เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราควรวางเราควรปล่อยปล่อยมันได้ละมันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ครับที่ที่ทำให้รู้สึกว่าเออว่ะเราไม่น่าเป็นคนมีอีโก้เลยว่ะเรื่องเนี้ยเคยเคยเล่าไปแล้วว่าก่อนที่เรามีอีโก้เราไม่เคยเอาใครเลยแต่จนกระทั่งวันหนึ่งเราไม่เหลืออะไรแล้วเราเป็นพ่อค้าแล้วมีแฟนรายการที่เขาเคยมาหาเราก็เคยรู้จักเราวันหนึ่งเขามาอุดหนุนของเราแล้วเขามาแนะนำตัวเขาบอกเขาเคยมาหาเราแต่ละครั้งเราไม่เคยออกไปหาเขาเลยวันนี้เขามาเดินตามหาเราจนเจอในตลาดนะเราก็รู้สึกว่าวันนั้นแหละคือการปล่อยวางอีโก้ปล่อยวางหัวโขนตัวเองทั้งหมดแล้วก็ปรับเปลี่ยนทัศนคติความคิดตัวเองใหม่ต้องไม่เสแสร้งนะถ้าเสแสร้งคนจะรู้แต่ถ้าเราแสดงออกไปด้วยความที่เป็นตัวตนของเราอ่ะคนก็จะรับรู้ได้เองว่าเออไอพี่แจ็คมันก็มันเปลี่ยนได้ทุกวันนี้ผมจะชอบเห็นคอมเมนต์ที่บอกสมัยก่อนเนี่ยไม่เคยชอบพี่แจ็คเลยนะเอาจริงๆเวลาพี่แจ็คจัดรายการแต่ตรงเนี้ยรู้สึกว่าพี่แจ็คเก่งขึ้นมาก
อืม อืม อ๋อ ที่ตลาด อืม อ๋อครับ อืม
ชอบพี่แจ็คทุกวันนี้มากแค่เนี้ยเรา happy แล้วแล้วเราก็เฮ้ยสิ่งที่เราตั้งใจทำอ่ะคนเขารับรู้แล้วเราก็จะเป็นของเราอยู่อย่างเงี้ยซึ่งไม่เปลี่ยนละอันเนี้ยโอเคละไม่เปลี่ยนละ
อืมอืม ครับ ครับถ้าวันเนี้ยเป็นลุงแจ็คที่อยากจะบอกน้องแจ็คในวันนั้นได้อะอยากจะบอกอะไรอะ
มีคนเคยถามเรื่องนี้แล้วว่าเฮ้ยถ้าพี่ย้อนเวลากลับไปได้อ่ะพี่จะไปทำอะไรวะผมก็เลยอยากจะบอกงี้ว่าผมไม่อยากย้อนเวลากลับไปถ้าวันนั้นผมไม่เป็นอย่างนั้นผมไม่มีประสบการณ์อย่างนั้นทุกวันนี้ผมอาจจะไม่ใช่คนที่สำเนียกสำนึกตัวเองก็ได้ไงเราก็จะคงของมันไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม ถ้าเรา แสดงว่าพี่แจ็คเป็นคนที่ได้บทเรียนแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข
ใช่ทุกวันนี้อยู่กับปัจจุบันและมองไปถึงอนาคตปัจจุบันเนี้ยเราก็ทำรายการของเราให้ดีที่สุด
ครับ
อนาคตเราจะพาน้องๆทีมงานของเราทุกคนไปทางไหน แล้วทุกคนจะต้องอยู่ได้ทุกคนจะต้องมีทางของตัวเองทุกคนจะต้องมีอาชีพทุกคนจะต้องมีบ้านมีรถมีที่อยู่มีเงินเดือนอยู่กันแบบสุขสบายอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่ที่ที่มองไว้ใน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 อนาคต
อืม อืม ถ้าอย่างนั้นผมอยากรู้เลยว่าในในตอนนั้นที่พี่แจ็คยังไม่ได้มีครอบครัว The Ghost ที่มันใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วในวันเนี้ยที่พี่แจ็คเป็นบอสใหญ่สุดเลยเนี่ยหน้าที่ภาระมันต่างกันไหม
โอ้โห
ผมอยากรู้ด้วยว่าแบบเออพี่พี่แจ็คปรับตัวยังไงแล้วสอนทุกคนยังไงอ่ะ
คือมันต่างกันแน่นอนเลยเรื่องของภาระหน้าที่กับคนที่แบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะอยู่ไปวันๆ
อืม
กับวันนี้มีตังกินข้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาตังกินข้าว
อืม
กับทุกวันนี้คือเรามีคนที่อยู่ข้างหลังที่เราต้องดูแลเขาเยอะมากซึ่งแต่ละคนมีครอบครัวที่เขาต้องดูแลเหนื่อยเหมือนกันนะยากลำบากเหมือนกันนะแต่เรา
เหนื่อยกว่าเดิมเยอะไหมฮะ
เยอะลีเยอะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือจะบอกว่าความกดดันก็ไม่ใช่แต่มันคือสิ่งที่เราจะต้องบังคับให้เรือลำนี้มันไปข้างหน้าให้ได้โคตรเหนื่อยแต่สนุก
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเราเข้ามาออฟฟิศอะเรามีความสุขกับน้องๆทุกคนผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในออฟฟิศที่มีแต่ความสุขทุกคนอยากทำงานเนี่ยคือออฟฟิศในฝันที่ทุกคนมาทำงานจะต้องสนุกไปกับงานทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องทำแล้วทุกคนอยากมาทำงานบางคนนั่งมาแบบโทษนะเจ็ดโมงเช้ามานั่งรอเพื่อที่จะเข้ามาทำงานในเมื่อออฟฟิศเราทำงานแล้วมันสนุกมีความสุขอย่างเงี้ยแล้วทุกคน happy อย่างเงี้ยการที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้าผมว่ามันไม่ยากละแต่ละคนมีงานสิ่งที่ตัวเองที่ต้องรับผิดชอบแล้วตอนนี้แนวทางเราชัดเจนว่าเราทำอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นหนังแอนิเมชันทำช่องทำรายการนู่นนี่นั่นอะไรกันมันถูกวางไว้ชัดเจน
อืม
ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยแต่สนุกแล้วภาระก็หนักอึ้งแต่ทุกคนพอทุกคนช่วยกันมันไม่หนักเท่าไหร่
ผมรู้สึกว่าพี่แจ็คทำทุกอย่างด้วยแบบความสุขเลยอะ
เฮ้ยให้สนุกจริงๆสนุกจริงแบบอยากมาออฟฟิศเด็กๆมันอยากมาเราก็ยังอยากมาเลยเพราะเราไม่ได้มาเล่นกับน้องๆมันคือการเล่นกันอยู่ข้างบนอ่ะอย่าเรียกว่าการทำงานเลยออฟฟิศเนี่ยเละเทะ
อืมอืม ใช่ อืมผมรู้สึกว่าอ่ะผมเห็นพี่แจ็คแล้ว <laughs> ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่การทำงานที่ทำด้วยหน้าที่แต่มันทำด้วยความสุขจริงๆที่มันทำออกมา
อืม ใช่
มันเป็น passion มันเป็นทุกอย่างที่มันทำให้ทั้งคนฟังและคนทำงานด้วยมีความสุข
อืม
แล้วที่พี่แจ็คบอกว่าแอนิเมชันหรือว่าหนังที่พี่แจ็คทำเนี่ยอันนี้ใช่เป้าหมายสูงสุดของ
อืม
The Ghost ที่พี่แจ็คอยากทำไหมครับ
มันไม่มีอะไรที่เป็นเป้าหมายสูงสุดตอนนี้มันคือเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ก่อนว่าเฮ้ยเราจะทำให้ถึงตรงนั้นพอถึงตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะต้องหาทางไปต่อ ซึ่งณตอนนี้เรายังไม่คิดไปถึงตรงนั้นเพราะเดี๋ยวถ้าเราคิดต่อไปต่อไปเรื่อยๆไอ้ตรงเนี้ยมันจะยังไม่ถึงสักทีนึง
อืม อ่ะ
ทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ก่อนทำให้มันถึงจุดหมายปลายทางของเราก่อนว่า
ไปทีละ mission
ใช่
อืม
พอผ่านตรงนี้ไปปุ๊บอ่ะทำหนังฉายตรงนี้เสร็จแล้วแล้วไงต่อต่อสิครับขยายไปเป็นซีรีส์สิขยายไปเป็นนู่นเป็นนั่นสิอะไรในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าถ้าวันนั้นมันไม่ใช่แจ็ค เดอะโกส ก่อนหมายถึงก่อนหน้านี้นะครับพี่แจ็คคิดว่าในวันเนี้ยพี่แจ็คจะทำอาชีพอะไร
พ่อค้า
ก็ยังคงเป็นพ่อค้าชอบไหมชอบขายของ
ชอบ
ชอบขายของเหมือนกัน
ชอบขายของขับรถไปตลาดนัดขายของขายได้ไม่ได้ไม่รู้ทุกวันนี้ยังมีความคิดเลยว่าถ้าเรามีเวลานะจะไปถอยรถตู้เก่าๆมาแล้วก็ไปขายของกับภรรยากับเมียก็ด่าแหมว่างนักเหรอชีวิต
ฮะ อ๋อ
<laughs> ชอบไงชอบเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเป็นความสุขคบกันมากี่ปีแล้วฮะก่อนแต่ง
ห้าปี
ห้าปีแล้วก็แต่งงาน
ครับ
เขา support ทุกอย่างเลยไหมพี่ตักกี้เนี่ย
support เรื่องของภาวะอารมณ์เราอย่างที่บอกคือกว่าที่เราจะปรับตัวเองให้แบบค่อยๆ soft ลงได้ก็จะมีเขาเนี่ยเขาจะเรียกเราว่าลุง
อ่า
ลุง เอ้ยอันนี้ไม่ดีนะอันนี้เบาๆนะเหมือนกับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออถ้าเราขาดเขาไปอ่ะใครจะดูแลเราตอนแก่ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ที่เขาสามารถดูแลผมตอนที่ผมแก่ได้ทุกวันนี้เขาก็
อืม
support เราหลายๆอย่างงานก็ช่วยทำเขาต้องสกรีนเรื่องทุกเรื่องที่เราได้ฟังใน The Ghost Radio
ฮะ
เขาคอยดูแลระบบน้องๆระบบหลังบ้านระบบเรื่องของรายการย่อยๆเป็นคลิปย่อยๆเป็นข้อมูลย่อยๆที่เอาลงผงลงเพจนะเขาเป็นคนดูแลทั้งหมดเงี้ยก็ถือว่าก็ถือว่าเกื้อหนุนกันดี
อืม อืม ก็เหมือนแบบอ่าพี่ตักกี้ช่วยคัดกรองเรื่องที่จะมาเล่า
ทุกอย่างใช่
อยากย้อนไปนิดนึงครับในเรื่องของการจัดพิธีมงคลสมรสของพี่แจ็คที่วัดอรุณ
ครับ ครับคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจัดงานแต่งง่ายๆแค่เฉพาะเพื่อนคนรู้จักญาติแค่นั้นไม่มีการเชิญใครขึ้นมาอวยพรไม่เอาก็เลยปรึกษาผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็คือพี่เด่นพี่เด่นผมอยากจัดงานแต่งในวัดอ่ะเขาก็เลยพาไปที่วัดอรุณโดยปกติแล้วอ่ะการจัดงานแต่งงานในวัดอรุณอ่ะจัดได้แต่จะแต่งในพระวิหารไม่ใช่พระอุโบสถก็คือมีจะมีวิหารต่างหากสำหรับรองรับงานแต่งรองรับงานที่เป็นงานมงคลต่างๆอะไรเนี้ยรองรับได้หมดแต่วันนั้นพอเราไปคุยโชคดีมากเจอท่านเลขาของท่านเจ้าวาด
ง่ายๆครับ อืม ครับ อืม
แล้วปรากฏว่าท่านเมตตาท่านก็ดูเอามาแต่งวันนี้เหรอเอ้าโบสถ์ว่างนี่แต่งในโบสถ์ไปเลยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะโบสถ์วัดอรุณน่ะใช้สำหรับพิธีใหญ่ๆเท่านั้น
โหโชคดีมาก โชคดีมาก
ต้องเป็นแบบพระราชพิธีใหญ่ๆถึงจะได้เข้าไปเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยพอดีวันนั้นว่างอะไรวะ
ไฟไฟของไฟของใครดับ
มี มันมีไฟดับป่ะใช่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 มันมีไฟดับอันนึงอ๋ออันนี้ดับ
ไฟดับป่ะ อ๋อ
พอท่านแบบเมตตาท่านให้แบบแต่งในโบสถ์เลยเราก็ว้าวมากนะตอนนั้น
ครับ มันโชคดีมากนะ
แล้วท่านก็ให้คนพาไปดูในโบสถ์อย่างนี้นี่เป็นแต่งนี้เนี่ยเราก็ไปจัดอย่างที่ภาพที่เห็นครับสวยมาก
สวยมาก
เกิดมาไม่เคยคิดว่าจะได้จัดในในโบสถ์แล้วก็ท่านก็ไปนิมนต์เหมือนกับเป็นเจ้าคณะอะไรเงี้ย
ครับ
มาสวดอำนวยพรอำนวยชัยให้วันนั้นขนลุกมาก
ผมสังเกตอย่างหนึ่งเวลาผมอยู่ที่เนี่ยแล้วผมเห็นพี่แจ็คมาแล้วเจอแฟนรายการมาพร้อมกับลูกพี่แจ็คดูเป็นคนเอ็นดูเด็กมาก
เราเราชอบอย่างหนึ่งคือเราชอบที่คุณพ่อคุณแม่เขาพาลูกมาหาเรา มันคืออยู่ในสิ่งที่เราเคยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า The Ghost Radio มันต้องเป็นรายการผีที่ไม่ใช่แค่มาเล่าเรื่องผีแล้วจบ มันต้องเป็นรายการ community สำหรับครอบครัว อยากให้ครอบครัวถึงเวลาปุ๊บมาฟังเรื่องผีกัน เหมือนกับสมัยก่อนถึงเวลาปุ๊บ อ้าว เดี๋ยวสองทุ่มละ ปิดไฟเดี๋ยวดูละครกัน
อืม
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พอเสาร์อาทิตย์สามทุ่มสี่สิบห้าแต่ละคนก็จะมานั่งรอฟังเรา ฟังเสร็จปุ๊บได้ข้อคิดดีๆเขาก็พาลูกมาหาเราพอพามาหาเราเราก็มีความสุขที่เออเฮ้ยรายการผีมันไม่ได้เป็นรายการที่บางคนเขาอาจจะมองว่าเขาไม่ให้ลูกเขาฟังหรอกกลัวลูกฝันร้ายแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ละมันกลายเป็นว่าให้ลูกฟังเพราะมันมีคติเตือนใจมีข้อคิดดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเออเวลาจบหนึ่งเรื่องเนี่ยพี่แจ็คชอบสรุปแล้วก็ให้ข้อคิด
อืม อืม
ผมว่ามันเป็นความฝันหนึ่งของผมที่ถ้าทำรายการเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าทำรายการเฉยๆอะตลกอย่างเดียวอะผมไม่อยากทำแต่ผมอยากทำอะไรที่มันให้ข้อคิดกับคนได้
อืม อืม
ผมว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้มากเลยอะผมเห็นเด็กเล็กมากเลยอะต่อให้พี่แจ็คอายุมากกว่าพ่อเขาเขาก็เรียกพี่แจ็คว่าพี่แจ็ค
ไอ้จริงเราพยายามเรียกตัวเองว่าลุง เราพยายามเรียกกับสรรพนามกับเด็กๆว่าลุงแต่เขาจะเรียกพี่
มันคงเป็นภาพติดไปแล้วเนาะหรือมันเป็นชื่อที่มันติดไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ชื่อมันติดไปแล้วเขาพี่แจ็คไม่ใช่พี่แจ็คสันหวังอะไรไม่ใช่นะพี่แจ็คเดอะโกส
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> พี่แจ็คคิดว่าสิ่งไหนที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตพี่แจ็คที่มันเกิดขึ้นในชีวิตพี่แจ็ค
ตอนนี้ผมชอบทุกอย่างเลยทั้ง partner ทั้งทีมงานทั้งภรรยาอะไรหลายๆอย่างครับทั้งหมดเลยอะทั้งออฟฟิศทั้งร้านกาแฟมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอย่างเดียวนะมันคือโบนัสในชีวิตมากๆเลย มันมีความสุขกับสิ่งที่เราอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับมันคือองค์ประกอบที่เรารู้สึกว่าเนี่ยตอนนี้เรากำลังได้โบนัสกับสิ่งที่เราตั้งใจทำมาตลอดแปดปีอยู่มันคือความสุขมันโฟกัสไม่ได้ว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดทุกอย่างมันคือองค์ประกอบที่ดีมากแม้กระทั่งวันนี้ที่มารู้จักกับลีพี่ก็รู้สึกดี
อืม อืม โอ้ยสาธุครับขอบคุณครับขนลุกเลย
จริงๆเฮ้ย
ขนลุกเลยเหมือนเจอผี ขนลุกเลยสำหรับผมเองผมก็รู้สึกดีที่ได้เจอพี่ผมรู้สึกว่าความคิดในหัวผมหลายอย่างมันเริ่มเป็นที่เป็นทางมากขึ้น
อืม อืม
เพราะผมรู้สึกว่าบางทีที่เราได้คุยกับคนที่โตกว่าแล้วเขาให้ข้อคิดเหมือนเขาช่วยตบความคิดของผมไปในทางที่มันถูกที่ถูกทาง แล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นคนชอบคนจาก mindset มันทำให้ผมเป็นคนมากขึ้นจริงๆวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆที่ได้เจอพี่แจ็ค
ขอบคุณเช่นกันขอบคุณเช่นกันที่เรามารู้จักกันที่พูดมาไม่ได้พูดเอาหล่อแต่มันคือพูดออกมาจากความรู้สึกจริงๆจะบอกว่าเฮ้ยพี่แจ็คมันจะแหมมีความสุขอะไรขนาดนั้นจริงๆมันคือเรื่องจริงตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ตรงเนี้ยที่เราเจออยู่ตรงเนี้ยมันคือมันคือความสุขจริงๆแล้วความสุขเนี้ยมันจะอยู่ไปอีกนานถ้าเรามีความสุขกับมัน
ฮะ ฮะ แต่วันนี้ผมก็มีเรื่องเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้พี่แจ็คฟังเหมือนกันคือจริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่าเรื่องผีเพราะผมรู้สึกว่าบางทีเรากลัวของเราเพราะเราอาจจะมีปมบางอย่างของเราแต่ว่าบางทีคนอื่นฟังแล้วก็แบบไม่เห็นน่ากลัวเลย
ความน่ากลัวของคนไม่เหมือนกันนะอ่า
ใช่
สวัสดีครับน้องลี
ครับผมสวัสดีครับพี่แจ็คครับ
ลีครับปกติเนี่ยลีฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
เอ่อผมฟังแห้งครับแล้วก็สดครับส่วนใหญ่ก็สดจนจบ
ตกลงสดหรือแห้ง <laughs> ตกลงคุณจะสดหรือจะแห้ง
ทั้งคู่ ทั้งคู่ทั้งคู่ฮะ
อ๋อทั้งคู่เลย คือถ้ามีเวลาก็จะฟังสดแต่ถ้าวันธรรมดาขับรถไปนู่นไปนั่นไปนี่หรือว่านอนอยู่ที่บ้านก็ฟังแห้ง
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆบางทีผมฟังสดไปแล้วผมก็มาเปิดแห้งอีกรอบหนึ่งเวลาขับรถนะฮะ
อืมโอเคแล้ววันนี้เรื่องที่ลีจะเอามาเล่าต้องถามก่อนว่าเป็นประสบการณ์ของใคร
เป็นประสบการณ์ของผมเอง
เจอกับตัวเอง
คือผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการเจอผีจริงๆหรือว่าเป็นการมโนของผมเองหรือว่าเป็นโรคบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวผม
น่าสนใจเรื่องนี้
ฮะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ผมอายุสามสิบย้อนไปเมื่อประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเอาย้อนไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้คือผมเป็นคนกลัวผีโดยกำเนิดกลัวแบบกลัวมากคือเวลาตอนเด็กเนี่ยผมอยู่กับพี่สาวเนี่ยเวลาเราจะขึ้นบ้านเนี่ยเราจะต้องผลัดวันกันว่าวันนี้ใครเป็นคนปิดไฟและอีกคนนึงต้องยืนรออยู่ตรงบันได
อืม ครับ อืม
หรือเวลาเราจะเข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าใครสักคนจะเข้าห้องน้ำอีกคนนึงต้องยืนรอหน้าห้องน้ำอืม
ผมเข้าใจอารมณ์นี้ เข้าใจเข้าใจอืม
คือมันมันเป็นความรู้สึกว่ากลัวทั้งคู่
อืม
มันเหมือนคนในบ้านผมมันไม่มีใครสักคนหนึ่งที่มีเซนส์ที่รู้สึกว่าสัมผัสได้
อืม
จนกระทั่งผมเริ่มย้ายมาบ้านหลังที่ผมอยู่
อืม
เมื่อตอนนั้นผมอายุประมาณสิบขวบผมคือคนเดียวในบ้านที่เจอ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เจอด้วยโดยตาเนื้อตาที่ผมมองเห็นแต่ผมเจอด้วยเสียง
อืม อืม
เสียงก็เป็นสิ่งที่ผมได้ยินบ่อยมากอย่างเช่นบางทีผมนอนอยู่มีคนเรียกผมหรือกำลัง
เรียกชื่อเหรอ เรียกชื่อเลยเหรอ?
เออบางทีผมได้ยินไม่เป็นคำหรือบางทีนอนอยู่มีคนมาเป่าหูมีคนมาสะกิดหรืออะไรเงี้ยจนกระทั่งมันช่วงเหมือนประตูมันเปิดหนักในช่วงผมประมาณม.ปลายมันเป็นช่วงที่ผมนอนนอนอยู่ที่บ้านแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเตียงผมมันสั่นเหมือนมีคนมาเขย่าเขย่าเขย่าอะไรอย่างนี้ตลอดเวลามันทำให้ผมนอนได้แค่ห้านาทีแล้วผมก็จะสะดุ้งตื่นเหมือนคนผวาตลอด
อืม อื อ ๆ ๆ ๆ อืม อืม
แต่ในก่อนที่มันจะผวามันไม่ใช่ผวาเลยมันจะเป็นการกึ่งหลับกึ่งตื่นว่ามันมีเงาดำๆหรือเป็นผู้ชายซึ่งคือใครไม่รู้
อืม
มาทุบผมหรืออะไรบางทีบางทีมาคว้าแขนแล้วผมก็สะดุ้งผวาขึ้นมาผมเจ็บแขนตรงส่วนนั้น
อุ๊ย เฮ้ย
คือมัน
มาตีมาทุบเลยเหรอ?
ส่วนใหญ่จะเหมือนจิกมากกว่า
อา ๆ
หรือบางทีมันเหมือนแบบจกท้องอะไรเงี้ยมันก็จะสะดุ้งตื่นพอมันเกิดขึ้นแล้วนี่เป็นค่ำคืนที่ทรมานมากเพราะว่ามันตื่นอยู่ตลอดพอดูเวลามันเพิ่งตีสามตีสี่
อืม อืม
แล้วมันก็จะเป็นความคิดว่าเมื่อไหร่มันจะเช้า
อืม
ผมไม่เคยหาคำตอบได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
แล้วก็ไม่เคยเล่าให้คนในบ้านฟังเล่าไหม?
เคยเล่าให้คนในบ้านฟังแล้วมันเป็นเรื่องที่คืออย่างพี่สาวผมอะมันจะรู้กลางคืนมันจะไม่ล็อกห้องมัน
อา อืม
เมื่อไหร่ที่ผมโดนเนี่ยประมาณตีสองตีสามผมจะแบกผ้าห่มกับหมอนไปแล้วแล้วผมก็จะเปิดประตูห้องมันไปมันชินจนจนถึงขั้นหันมาถามว่าอีกแล้วเหรอคือมันเป็นอย่างนี้อยู่ตลอด
อืม เฮ้ย อืม
ซึ่งสิ่งนี้ทุกวันนี้มันก็ยังไม่ได้หายไปนะครับพี่แจ็คแล้วผมก็ไม่เคยหาคำตอบได้ว่าอะไรแต่ว่าครั้งครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมโดนแรงสุดเลยก็คือช่วงนั้นจะนอนจะนอนเหมือนหลับไปแล้วสักแป๊บหนึ่ง
ครับ อืม
มันก็ได้ยินคือก่อนที่มันจะได้ยินเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนว่าเราตกไปอยู่ในภวังค์อะไรบางอย่างแต่อันนี้บอกก่อนนะผมไม่ได้เสพยาไม่ได้อะไรเลยนะ
อาๆ ๆ ๆ ๆ
คือมันจะมีความเหมือนตกไปอยู่ในภวังค์อะไรบางอย่างเราจะได้ยินเสียงทุกอย่างชัดขึ้นดังขึ้นเหมือนเสียงน้ำแอร์มันชัดขึ้น
อืม อืม อืม
หรือเราได้ยินเสียงคนเดินรอบตัวเราตอนที่เรานอนบ่อยมากแล้วมีครั้งหนึ่งคือมันไม่หยุดสักทีมันหลายรอบมากคือผมต้องบอกก่อนว่าผมเจออย่างนี้ประมาณ ห้าหก ปีจนผมเลิกกลัวผีไปเลยแล้วหลังๆถ้าสมมติว่าผมอยู่บนเตียงแล้วผมโดนผมจะลุกขึ้นมากระทืบกระทืบเตียงแล้วผมก็จะด่าแล้วผมก็จะแช่งว่าแบบถ้ามึงไม่หยุดนะ
อา
นู่นนี่นะกูไม่สนว่ามึงมาตามกูมาจากชาติไหนเลยนะกูแช่งมึงแน่อะไรเงี้ย
โอ้โฮ แสดงว่าเราเจอจนแบบกลัว กลัวแล้วชิน ชินแล้วโกรธแล้วนะ
ใช่
เออ
คือบางทีมันเราอยากนอน
อืม
คือมันก็ความกลัวมันก็หายไป
ครับ
ขอย้อนไปนะ ผมยังเล่าไม่จบว่านอนอยู่แล้วมีคนเดินรอบตัวผมอะแล้วก็ชอบมากระซิบว่าไอ้อันนี้ผมได้ยินชัดมากกูรู้นะว่ามึงรู้
อืม
กูรู้นะว่ามึงเห็น
อุ๊ย
กูรู้นะว่ามึงได้ยินประมาณเนี้ยคุยพูดแล้วขนลุก
เฮ้ย อันนี้น่ากลัวว่ะอันนี้น่ากลัวเออๆ
อันนี้คือเรื่องจริงคือผมผมไม่ยอมเล่าให้ใครฟัง แล้วผมก็ไม่เคยหาคำตอบได้
ๆ
แล้วตอนนั้นช่วงนั้นผมเพิ่งเริ่มหัดสวดมนต์
อืม
ผมก็สวดขึ้นมาในใจเลยว่าพาหงเนี่ยพี่แจ๊คเขาสวดสวนหูผมเลยอะ
โอ้โฮ นี่แรง อันนี้แรง
เออผมผมก็เลยแบบอ่ะมามึงมาผมก็ลุกขึ้นมานั่งเลยมามึงมาเลยก็คือแบบไม่ไม่ได้กลัวแต่แค่รู้สึกว่ามันเป็นการรบกวนการพักผ่อนของผมมาก
อืม อืม อืม
ซึ่งยันทุกวันนี้ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าคือใครคืออะไร
อย่างงี้ คือเรื่อง เรื่องที่ลีเล่าอะ คือถ้าไม่ใช่ผีสัมภเวสีที่มาจากข้างนอก อันเนี้ยมันคือเจ้ากรรมนายเวร
อืม
ถ้าเป็นตามความเชื่อนะต้องบอกก่อน
ครับ
อันนี้ไม่ ไม่รู้ว่าใช่จริงหรือไม่จริงไม่รู้ แต่มันน่าจะเป็นตามความเชื่อว่า ถึงขนาดเขาเข้ามาในบ้านได้เราต้องรู้ก่อนว่าบ้านเราอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเรามีผีบ้านผีเรือนนี่คือตามความเชื่ออยู่ๆสิ่งเหล่านี้เข้ามาในบ้านได้แล้วคนในบ้านคนอื่นไม่เจอแล้วมีเราแค่คนเดียวอ่ะ
ครับ
มันจะกลายเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรละอย่างที่เราเคยฟังมาหลายเรื่องมักจะไม่กลัวอะไรมักจะไม่กลัวตอนที่เราสวดมนต์จะชอบสวดตามหรือจะชอบมาพูดอย่างเงี้ยว่ากูรู้แล้วมึงรู้ คือพยายามมาทำให้เห็นน่ะแล้วมันจะจบลงยังไงก็ไม่รู้ไงต้องถามว่าทุกวันนี้เป็นยังไง
ทุกวันนี้มันยังมีอยู่แล้วมันมีเรื่องหนึ่งของพี่แจ็คที่ผมฟังแล้วผมกลัวมากคือไข้สยองสองนาฬิกาเป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วผมเฮ้ยผมนอนนอนไม่หลับ
อ่า อืม
เพราะว่าในบ้านเขาเหมือนเขาลงบันไดมาเขาหันไปเจอคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นวิญญาณอะ
อืม อืม อืม
ในช่วงที่ผมก่อนจะมาขวาตื่นผมมักจะเจอแบบนั้นแล้วผมรู้สึกว่าภาพทุกอย่างมันสะท้อนกลับมาแล้วรวมถึงเสียงที่ผมได้ยินมัน
อืม แต่มันไม่มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเราใช่ไหมล่ะ
ค่อนข้างชิน
อ่า
ค่อนข้างชินแล้วก็เอาจริงๆมันไม่ได้เจอแค่ในที่บ้านหรือว่าในที่คอนโด
อืม อืม
บางทีผมไปเที่ยวต่างจังหวัด
อืม
ผมก็เจอแบบนี้
คนเดิม
ผมไม่รู้ว่าใครอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ผมไม่เคยเห็นหน้าแต่เดี๋ยวนี้มันเบาบางลงนะมันไม่ค่อยเจอผมว่าช่วงนี้ผมโตขึ้นแล้วผมทำบุญเยอะขึ้นด้วยแหละเมื่อก่อนผมไม่เชื่อเรื่องนี้
อ่าเห็นไหม อืม อืมไม่ผิดไม่ผิดครับไม่ผิดไม่ผิดทำอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันเป็นความสบายใจแล้วมันไม่เดือดร้อนคนอื่นทำไปเถอะ
เท่านี้ครับเรื่องของผมฮะ
อืม ครับผมเฮ้ยโอเคถือว่าดีเล่าเรื่องดีนะเนี่ยโทรไปเล่าใน
น่ากลัวไหม จริงเหรอ
The Ghost สิ
เฮ้ยอยากนะอยากนะอยากนะแต่กลัวตื่นเต้นอ่ะจริงๆผมกลัวตื่นเต้นอ่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่แจ็คมากสนุกมากผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นมุมพี่แจ็คขนาดนี้
อืม
ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากพี่แจ็คด้วยนะครับผมก็มีช่องทางติดต่อตรงไหนบ้างฮะ
เดี๋ยวก็เรดิโอเสาร์อาทิตย์นะครับทาง YouTube ก็ใครที่อยากจะฟังเรื่องผีสนุกสนุกก็ไปฟังกันได้สามทุ่มสี่สิบห้าไปจนจบรายการจบตอนไหนก็ไม่รู้บางทีตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแล้วแต่แล้วก็มีอันนึงก็เป็น The Ghost Studio ก็เป็นอีกหนึ่งช่องของเราที่เราจะทำเป็นพวกเกี่ยวกับห้องกับภาพอะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็อื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจหรือไม่ก็ผลงานที่มันจะต่อเนื่องไปทางอนาคตก็ติดตามได้ที่เพจหลัก The Ghost Radio ของเรา
อื ม spoil ได้ไหมว่าทำหนัง
ทำหนังทำหนังทำหนัง
ทำหนัง ผม spoil ด้วยได้ไหมผมแอบดูมาแล้ว
<laughs> ให้เขาดูก่อนว่าไอ้หนังที่ทำมาเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือผมบอกในมุมคนทำงานตรงนี้ผมรู้สึกว่าภาพดีแสงดีการแสดงดีมากแล้วก็เนื้อเรื่องดี ค่อนข้างจะครบองค์ประกอบ
ชื่นใจ แต่นั่นคือเป็น demo นะเป็น pilot นะ
อันนั้นขนาดแค่ demo
pilot ใช่ฮะ
แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่แจ็คมากครับฝากร้านหน่อยไหมฝากร้าน
ยินดีมากอ๋อลืมลงผู้ตายแล้วลืมร้านกาแฟ The Ghost House อยู่ที่ อาร์ ซี เอ Block D เสาร์อาทิตย์เปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
ครับ
วันจันทร์เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มส่วนอังคารถึงศุกร์ก็ตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม
อืม อืม
ว่างๆผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาชิมขนมกับกาแฟมามาชิมกันได้
ขอบคุณพี่แจ็คมากครับก็สำหรับกินลีอยู่ลีนะครับ อี พี หน้าก็มาดูกันนะครับว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญของผมนะครับวันนี้ขอบคุณพี่แจ็คมาก
ขอบคุณมากขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สิ่งหนึ่งที่อยากสารภาพกับพี่แจ็คผมมาร้านพี่แจ็คแล้วผมเคยแลกแก้วฟรี
อืม
แลกเสร็จปุ๊บผมเดินยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ผมยังไม่ได้เดินออกเลยผมลื่น
แล้ว
หกพื้นตรงนี้เลย อายมาก
<laughs> ลี
คนมองทั้งร้าน
ลีฐานัฐพ์ลื่นแล้วมันก็หกคนรู้ไหมว่าเป็นลี
ผมว่าน่าจะรู้นะ
รู้นะ
เพราะผมอายมากแล้วผมยังไม่ได้กินสักอึกแล้วผมจำได้เลยว่าวันนั้นน้องที่เสียงเล็กๆอ่ะบอกว่าคนข้างล่างก่อนนะคะ
เออ อ่า
ยังไม่ทันได้คนเลยพี่แจ็ค
ครับนี่มันคนให้เนี่ย
ไปคนกับพื้นเลย